สังคมเลข 0 นะครับตัวนี้
เพิ่นว่าเพิ่นขอจับแค่สองตัว ตัวที่สองคือเลข 8 นะคะ
เลข 8 เลข 3 ตัวเดียวกัน
08 เพิ่นว่าเลข 8 เลข 3 ตัวเดียวกัน อาจจะเป็น 08 กับ 03 เดี๋ยวสิสรุปใส่กระดาษให้เด้อค่ะ
หันหน้าอยู่นั่งก็ เออ ครับ ครับ เอาดูให้แล้วนะครับ ขอดวงสังคมกันเนี่ย
บ่เอาสามตัวตัว <laughs> เอาสองตัวเนาะค่ะเนาะ สองตัว มาจากทางใดเนาะค่ะเนี่ย
มองเห็นกันนะ นี่มัน
จับเลย เอาลองจับดู
ขอหน่อยหนึ่งก็ได้
ได้อยู่เด้อค่ะน้อยแต่
น้อยอะยังไง
เพิ่นบ่พลาดดอก น้อย
จับตัว สามหรือสอง
สอง
สอง สองนะ จะเป็นลูกสามทุ่มเลย
หก
หก 26
หกแล้ว
26 เนาะ ดวงใครดวงมันเนาะ
มันคันว่าแรงน้อยมันออกมาหลายน้อยเนาะ มันก็จะว่ามันสิไปน้อย ของผู้หนึ่งอาจจะอยู่น้อยหนึ่ง ของผู้หนึ่งอาจจะอยู่น้อย
มันน้อยหลายน้อย
90% เขาเจ้ามาจับปิงปอง มันออกฮานอย ออกตอนแลงเลย หรือออก
ซื้อแล้วยังเหลืออีกจ้ะ 08 กับ 26
สังคมเพิ่นมาจับ
รัฐบาลไทย
มื้อศีลแรก
ซื้อเลขใหญ่
ของ 30 ธันวาคม 66 เนาะค่ะ วัดดวงนำเพิ่นเนาะค่ะ วัดดวงนำช่างคมเนาะค่ะ เพิ่นชื่อช่างคมเนาะ 08 เด้อค่ะ แนวทางของปู่ขาวอีกคนหนึ่งค่ะ แนวทางของปู่ขาว เพิ่นมาจับได้ 08 นะคะ แนวทางวันที่ 30 ธันวาคม 66 ค่ะ โชคหมานนำกันค่ะ